มาถึงช่วงของ สี่ หุ้นสวิงกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ทีมข่าวของหุ้น Inside Man เกาะติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่า แม่ เป็นอะไรที่แบบว่าแม้ภาพโดยรวมจะไม่ดีนะ แต่ก็มีสี่หุ้นสี่ตัวต้องบอกว่ามีความ โดดเด่นนะครับ และน่าสนใจนะนั่นคือในส่วนของ ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นั้นเริ่มจากสวิงตัวแรกคือตัวของ เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาท สิบสอง สตางค์ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสอง สตางค์ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสวิงตัวที่สอง ครูนะฮะ หรือว่า เค โอ โอ แอล นะครับ ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบเจ็ด ตังค์นะครับ เพิ่มขึ้น ห้า สตางค์ คิดเป็น เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะ สหการประมูลหรือว่า เอ ยู ซี ที ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ เจ็ดบาท แปดสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์ คิดเป็น ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นคือตัวของ โอ ทู โอ นะครับ ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สิบเจ็ด บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งบาท สิบ สตางค์ คิดเป็น หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสวิงที่เกิดนักลงทุนจะไปตะลุมบอลในวันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของแนวรับ ดูแนวต้านนะ เพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจซื้อขาย สี่ หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้